สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 32 35 36 38 39 นะ 60 61 62 63 65 68 69 268 360 582 280 688 หรือจะ368ก็ได้เนาะ จับคู่ก็ 36 63 35 53 68 86 85 58 นะ ต่อไปจีนบ่าย 7 กับ 0 9 กับ 2 00 01 02 07 09 70 71 72 74 75 76 79 นะคะ 092 790 072 หรือ 7027 ก็ได้นะ 022 จับคู่ก็ 7007 7997 2002 2772 เนาะ อันนี้ของเราเข้าโต๊ดอยู่เด้อนี่ 997 เข้าบนเข้าล่างเลยนะ อันนี้เนี่ย จีนบ่ายนี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ ใครจะเล่น VIP ก็ซื้อได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ